จะเปลี่ยน behavior ของครู แล้วมันก็กลายเป็นวิธีสอนหรือแนวทางการสอนแบบใหม่ที่ผมเรียกว่า open approach เพราะว่าอะไร ทวนอีกทีนะครับ เริ่มต้นด้วยสถานการณ์ปัญหา ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเนื้อหานะครับ เนื้อหาเนี่ยถ้าจะว่าไปอย่างเร็วๆคือต้องเอาไปซ่อนไว้ในสถานการณ์ปัญหาแล้วก็ให้มันมีความเป็นโลกจริงของนักเรียนเพราะฉะนั้น ตัวสถานการณ์ปัญหาจึงสำคัญมากสำหรับครูที่จะสอนให้นักเรียนคิด เพราะการคิดของเราเนี่ยผูกไว้กับการเผชิญ สถานการณ์ปัญหาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอันนี้นะที่เมาส์จี้อยู่เนี่ย จึงเป็นงานหนักมาก ของครู Lesson Study ไอ้ประเภทเดินเดินเข้าไปในห้องเรียนแล้วเปิดหน้า22 23อะไรเนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่ครู Lesson Study นะครับ เพราะครู Lesson Study ต้องเตรียมสถานการณ์ปัญหาอย่างหนักมากต้องมาคุยกันว่า ถ้าปล่อยสถานการณ์นี้ออกไปปั๊บเนี่ย นักเรียนที่มาเผชิญเนี่ยนักเรียนที่มาเผชิญจะต้องมีปัญหาของตัวเอง ถ้าไม่มีก็ต้องมีร่วมกับเพื่อนอะไรไม่รู้1คน2คน ถ้าทำเป็นเดี่ยวก็1ถ้าทำเป็นคู่ก็2หรือจะทำเป็นเดี่ยวก่อนแล้วก็เป็นคู่แล้วก็เป็น3เป็นไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องการบริหารจัดการชั้นเรียนไปลองทำเอาดูเองแต่เอาหลักก่อนเพราะถ้าพูดทุกเรื่องเดี๋ยวงง หลักก็คือ ต้องสร้างสถานการณ์ปัญหา แล้วก็ให้นักเรียนเผชิญสถานการณ์ปัญหาด้วยตัวเอง ลำดับตรงนี้ ทำให้ ครูที่เคยใช้แนวทางการสอนหรือวิธีการสอนแบบเดิมเครียดมากถึงมากที่สุด เพราะว่าพอปล่อยสถานการณ์ปัญหาแล้วก็ไม่รู้จะ close mouse ยังไงก็เที่ยวเดินพูดไปเรื่อย แต่เราต้องการให้เรียนเขาทำไงเผชิญสถานการณ์ปัญหาด้วยตัวเองพูดแบบภาษาผมอย่าเร็วก็อย่ายุ่งได้ไหม เอาเทปปิดปากไปเลยแต่บางคนก็เลย extreme ไปก็ไม่พูดอะไรเลยคือผมอุปมานะครับว่าตอนนี้อย่ายุ่งได้ไหม เพราะไม่งั้นจะเสียของไง ก็เราต้องการให้นักเรียนเขา เผชิญสถานการณ์ปัญหาด้วยตัวเอง อย่างเมื่อวันศุกร์นี้สอนเด็กปริญญาตรีปีที่1เป็นเด็กเก่งนะครับตอนนี้ชื่อนี่มาจากโรงเรียนประจำจังหวัดหมดละขอนแก่นแก่นนครเบญจมหาราชปทุมเทพสมัยก่อนไม่มีครับที่มาเรียนครูนี่โรงเรียนอำเภอตำบลทั้งนั้น แต่ตอนนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดคือการันตีว่าเป็นเด็กเก่งระดับหนึ่ง แต่เก่งอีกแบบนึงนะผมไม่ได้บอกว่าเด็กตำบลอำเภอไม่เก่งนะ ท่านต้องฟังให้จบนะครับ คือเก่งอีกแบบหนึ่งถูกฝึกมาอีกแบบหนึ่ง ปรากฏว่าแค่ให้สร้างวงกลมสัมผัสเส้นตรง เขามีปัญหาหนักมาก ถกกันโอ้รุนแรง แต่ผมก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าเขาเผชิญปัญหาด้วยตัวเอง ทฤษฎีบทเรียนมาเยอะแยะมากนะวงกลมสัมผัสเส้นตรงต้องตั้งฉากเลยแต่ใช้การไม่ได้เลยครับในภาคปฏิบัติ ผมก็ดูเข้าไป เรื่อยๆ เพราะต้องการฝึกให้เขาเห็นว่าเดี๋ยวคุณจะออกไปเป็นครูนะคุณจะรู้ว่าสังเกตให้เห็นว่านักเรียนคุณทำยังไงเนี่ยชีวิตไม่ได้ง่ายเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการอย่างมากตรงนี้คือนักเรียนเขาเผชิญปัญหาด้วยตัวเองเขาจะเจอปัญหาอะไรก็เรื่องของเขาตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ครูเครียด มากถึงมากที่สุดเพราะสถานการณ์เนี่ยมันทำให้ตัวเองทำอะไรไม่ถูก เมื่อวานท่านสอนอเครียดถ้าเจอแบบนี้ครูเครียดนะครับเพราะคุมทางไม่ถูกเลยนะครับเรียกว่าออกอาการว่าไปไม่เป็นเลยนะครับเพราะมันโอเพนตั้งแต่ตรงนี้ ท่านฟัง อย่างเอาไปปฏิบัตินะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าแค่นี้ก็ต้องฝึกกันนานมากแค่ไอ้ตรงจาก real world มาสถานการณ์ปัญหาแล้วปล่อยสถานการณ์ปัญหาในห้องเรียนเนี่ย ของญี่ปุ่นเนี่ยต้องฝึกกันในระดับเทคนิคอย่างมากเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะ ถ้ามีเวลาจะขยายความช่วงหลังนิดนึงเดี๋ยวเอาโมเดลนี้ให้เสร็จก่อนว่า สถานการณ์ปัญหาจึงสำคัญมาก เพราะว่า ถ้า มีสถานการณ์ปัญหาที่เหมาะสม หรือที่ดี สบายใจ ประกันคุณภาพแน่นอนว่า ท่านได้สอนให้นักเรียนคิดแล้ว ผมตั้งคำถาม ท่านคุยกับคนข้างๆ เพราะอะไร ทำไมผมกล้าพูดว่า ถ้าท่านเตรียมสถานการณ์ปัญหามาอย่างดี เหมาะสม กับนักเรียน ของตัวเองนะ อันนี้ ติ๊กผ่านเลยนะครับว่า ท่านได้สอนให้นักเรียนคิดแน่นอน เพราะอะไร ท่านคุยกับคนข้างๆ ถ้าท่านเลือกนั่งไว้ไม่ดีก็ถือเป็นโชคร้ายของท่านนะท่านนั่งกับคนที่ไม่อยากคุยกับท่านนะเพราะช่วยไม่ได้นะ ให้คุยแก้ง่วงเฉยๆนะครับ คือถ้าเป็นของอาจารย์พิชาติต้องบอกว่ามันเป็นอาการของโรคบางโรคนะถ้าง่วง จึงขอยืมของอาจารย์พิชาติมาใช้ อาจารย์ทวนว่าเป็นโรคเอดส์สังเกตง่ายนะเวลานั่งฟังประชุมนะจะหลับ อันนี้ของอาจารย์พิชาตินะไม่เกี่ยวกับผมนะครับคือผมแค่เอามาพูดผ่านตรงนี้เฉยนะผมไม่รับผิดชอบนะครับอันนี้ เพราะท่านใช้มา8 ปีแล้วอยู่ด้วยกันมา8 ปีแล้วขออนุญาตใช้หน่อย โอเคครับก็แค่แก้ง่วงแค่นั้นเอง ทำไม ตัวสถานการณ์ปัญหา จึงประกันคุณภาพ ได้เลยนะครับ ถ้า คุณครู ประสบความสำเร็จในตำแหน่งนี้ ของวิธีการสอนหรือแนวทางการสอนแบบนี้ ที่เหลือ ซึ่งครูจะกังวลใจมากนักเรียนคิดได้โน่นได้นี่ครูจะทำไงไม่สำคัญเลยครับ เพราะถ้า นักเรียนเขาเข้ามาเผชิญหรือเกี่ยวข้องสถานการณ์ปัญหาแล้วมีปัญหาของตัวเองเนี่ย หลักของทั่วโลกถือว่า นักเรียนได้คิดผ่านการแก้ปัญหาของตัวเอง ซึ่งตรงกับหลักพุทธศาสนาเราเหรอครับ คุณลองแก้ปัญหาโดยไม่ต้องคิดได้ไหม มันประหลาดมากเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองต้องคิดแน่นอนนะ แล้วหลักนี้ฝรั่งเพิ่งมาเจอทีหลัง แล้วก็ไปตั้งชื่อให้มันรู้ๆว่าเป็น problem solving approach แนวทางการสอนคิดโดยสอนให้นักเรียนแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็เรื่องพื้นๆเราเข้าใจได้แต่เราไม่ได้ทำเพราะเราไม่ตระหนัก เราไปบอกว่าสะสมความรู้ไว้หนูสะสมความรู้ไว้สะสมไว้เดี๋ยวสักวันยังจะคิดเป็นไม่เคยคิดเป็นเลยครับ สะสมไปเรื่อยๆจนลืมไปหมดพออายุป่านนี้ก็จำอะไรไม่ได้นะหากุญแจก็ยังหายากเลยนะครับก็ ระบบคิดมันก็เพราะฉะนั้น คิด กับสะสมความรู้ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ประกันคุณภาพ การคิดและเป็นจุดเริ่มต้น ที่สำคัญ ของวิธีการที่จะสอนคิดแบบที่ผมต้องการจะเน้นวันนี้ ส่วนสถานการณ์ปัญหาถ้าอยากให้มัน เฉพาะเจาะจง ไปในสาขาวิชาหรือวิชาอะไรต่างๆ อันนั้นก็ไปใช้ฝีมือสร้างกันเอาเองอันนี้ผมพูดหลักการโดยทั่วไปอยากจะได้ mathematical thinking การคิดแบบคณิตศาสตร์สถานการณ์จะหาปัญหาจะเป็นยังไง scientific thinking สถานการณ์คิดทางวิทยาศาสตร์จะทำยังไง creative thinking ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องสถานการณ์ปัญหาถ้าฝีมือดีก็เรียกว่าบูรณาการข้ามวิชาได้ ถ้ายังไม่ดีมากก็ทำเฉพาะในวิชาตัวเองก็ไม่มีใครว่าอะไร แล้ว เมื่อนักเรียนถูกฝึก ให้คิด ต้องเป็นวลีที่ผูกติดนะคิดผ่านการแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ มันเป็นเซตเดียวกันนะครับคือคิดมันมีหลายคิดไง ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยคิด ผ่านการแก้ปัญหาด้วยตัวเองห้ามหลุดวลีนี้นะ มันจะเป็นเรื่องประกันเลยว่าเขาจะมีเครื่องมือสำหรับเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะในโรงเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 ทำแบบนี้ทุกชั้นทุกคาบทุกวิชา ทำไมมันจะคิดไม่เป็น ทำไมเขาจะไม่มีเครื่องมือที่จะไปเรียนรู้ ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นระบบการศึกษาภาคบังคับทั่วโลกจึง